ป.ป.ช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีส่งเอกสารแถลงผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2565 เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปรับทราบพบมีอดีตนายกและข้าราชการระดับท้องถิ่นเพียบวันที่ 3 มีนาคม 2565 สำนักงาน ป.ป.ช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้ส่งเอกสารแถลงข่าวผลการดำเนินงานสำนักงาน ป.ป.ช.ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ให้สื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีได้รับทราบข้อมูลการแถลงข่าวมีดังนี้ 1. ผลงานด้านปราบปรามการทุจริตมีเรื่องที่คณะกรรมการ ป.ป.ช.รับไว้ดำเนินการไต่สวนเบื้องต้นและพิจารณามีมติแล้วทั้งสิ้น 8 เรื่อง เรื่องแรกเป็นกรณีกล่าวหานายเด่นพงษ์ดาบธรรมเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีกับพวกทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินขององค์การบริหารส่วนตำบลพังตรุรวม 3 ข้อกล่าวหาโดยคณะกรรมการ ป.ป.ช.ในการประชุมครั้งที่ 163/2564 เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ได้พิจารณาและมีมติว่าการกระทำของนางพรทิมาหรือจิดาภาสิริอธิพรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังตรุมีมูลความผิดฐานกระทำการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติมและการกระทำของนายชนกธนรัตน์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพังตรุนายธนกรหรือเกียรติศักดิ์หอมหวนเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนโยธาองค์การบริหารส่วนตำบลพังตรุนางพัชราพรรอดหลงเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลพังตรุและนางธนันพรหรือกันนิกาจุนทการเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการองค์การบริหารส่วนตำบลพังตรุมีมูลความผิดทางวินัยไม่ร้ายแรงฐานไม่ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบของทางราชการมติคณะรัฐมนตรีและนโยบายของรัฐบาลโดยเสียหายแก่ราชการตามประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดกาญจนบุรีเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัยการให้ออกจากราชการการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ลงวันที่ 22 มกราคม 2565 ข้อ 6 วรรค 1ให้ส่งสำนวนการไต่สวนและเอกสารหลักฐานพร้อมความเห็นไปยังผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนนางพรทิมาหรือจิดาภาสิริอธิพรเพื่อพิจารณาโทษตามฐานความผิดที่คณะกรรมการ ป.ป.ช.ได้มีมติและส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารหลักฐานและคำวินิจฉัยไปยังผู้บังคับบัญชาเพื่อดำเนินการทางวินัยกับนายชนกธนรัตน์นายธนกรหรือเกียรติศักดิ์หอมหวนนางพัชราพรรอดหลงและนางธนันกรหรือกันนิกาจุนทการโดยไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอีกส่วนนายเด่นพงษ์ดาบธรรมให้เพิกถอนมติคณะกรรมการ ป.ป.ช.ที่มีมติให้ไต่สวนและให้จำหน่ายคดีออกจากศาลระบบเนื่องจากเสียชีวิตเรื่องที่เหลืออีก 7 เรื่องเป็นกรณีกล่าวหานายวรยุทธ์คุ้มศิลป์ปลัดเทศบาลตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีกับพวกออกเอกสารการเสียภาษีบำรุงท้องที่ พบท5โดยมิชอบและนำไปหลอกลวงขายหรือใช้เป็นหลักประกันการกู้ยืมเงินรวมโดยคณะกรรมการปปช.ในการประชุมครั้งที่ 171/2564 เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ได้พิจารณาและมีมติชี้มูลความผิดทางอาญา นายวรยุทธ์คุ้มศิลป์และนางสาวกัญจนาหนุ่มขาวเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้ชำนาญการเทศบาลตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับเอกสารหรือกรอกข้อความลงในเอกสารกระทำการรับรองเป็นหลักฐานว่าตนได้กระทำการอย่างใดขึ้นหรือว่าการอย่างใดได้กระทำต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จรับรองเป็นหลักฐานว่าได้มีการแจ้งซึ่งข้อความอันมิได้มีการแจ้งหรือรับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นความเท็จและฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 162 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 4 และมาตรา 134 และฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 123/1 ปัจจุบันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 172 ชี้มูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ที่มิควรได้เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการและฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของทางราชการมติคณะรัฐมนตรีหรือนโยบายของรัฐบาลอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงตามประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดกาญจนบุรีเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัยการให้ออกจากราชการการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ลงวันที่ 28 ธันวาคม 2544 และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ 3 วรรค 3 และข้อ 6 วรรค 2 และชี้มูลความผิดทางอาญาบุคคลซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐอีกหลายรายฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับเอกสารหรือกรอกข้อความลงในเอกสารกระทำการรับรองเป็นหลักฐานว่าตนได้กระทำการอย่างใดขึ้นหรือว่าการอย่างใดได้กระทำต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จรับรองเป็นหลักฐานว่าได้มีการแจ้งซึ่งข้อความอันมิได้มีการแจ้งและรับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นความเท็จ และฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ประกอบมาตรา 86 มาตรา 162 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 86 และมาตรา 134 และฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 123/1 ปัจจุบันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 172 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 ทั้งนี้การชี้มูลความผิดทางอาญาของคณะกรรมการปปช.ยังไม่ถือว่าเป็นที่สุด ผู้ที่ถูกชี้มูลความผิดยังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลอันถึงที่สุด 2 ผลงานด้านการตรวจสอบทรัพย์สินมีการดำเนินการดังนี้ 2.1 ประกาศเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้บริหารท้องถิ่นให้สาธารณชนทั่วไปรับทราบ ณ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีและประชาสัมพันธ์เรื่องการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 72 ราย 72 บัญชี 2.2 รับยื่นบัญชีใหม่กรณีเข้ารับตำแหน่งและพ้นจากตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งมีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช.จำนวน 198 บัญชี 2.3 ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งมีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช.แล้วเสร็จดังนี้ กรณีตรวจสอบปกติจำนวน 105 บัญชี กรณีตรวจสอบยืนยันจำนวน 2 เรื่อง รวม 3 บัญชี 3 ผลงานด้านการป้องกันการทุจริตการดำเนินงานโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อเป็นช่องทางในการกำกับติดตามให้หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 123 หน่วยงานดำเนินการลงทะเบียนเข้าร่วมการประเมินและได้ติดตามให้หน่วยงานทั้ง 123 หน่วยงานดำเนินการในขั้นตอนลงทะเบียนและเปิดใช้งานระบบครบถ้วน 100% ภายในกำหนดสำหรับการแถลงผลการดำเนินงานในครั้งต่อไปจะดำเนินการแถลงให้ทราบในเดือนมีนาคม 2565